ตุ๊กแกก็ห้องกับแก่
อา
ตัวสองก็กับแก่
อา
แต่ว่าตัวสุดท้ายมันร้องแห่ <laughs> กับแก่แม่ยังก็ห้องอย่างซั่นสิดอก เฝ้านี้เลยแล้ว
โอ้ บ่
ค่ำส่ำนี่ล่ะมื้อนั้น
เออ
ค่ำๆ ส่ำนี่ล่ะ
โอ้
ว่าสิไปเลาะไปเบิ่งฮั้วงัวว่าซั่น ฮั้วดีบ่ว่าซั่น
ครับ
กับแก่อยู่มุมปราสาทแล้วว่ากับแก่คือที่แรก
เออ
ตัวที่สองก็กับแก่
เออ
แล้วก็แห่ ว้าย หามึง กับแก่จังซี่ก็มีเปิดอาลาดเลย กับแก่แม่ยังไปแห่นำก้นเนาะ บ่เคยได้ยินเนาะ แห่มันว่า
ว้า
กับแก่เดี๋ยวสร้างบ่
โอ้
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เจ้หนิง
เจ้หนิง สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มาทำอะไรครับอยู่นี่ มาเลี้ยงงัวเหรอครับ
เลี้ยงงัว
เจ๊
โอ้ เจ๊ฟาร์มวัว ไม่ธรรมดานะครับ
เอาไปไว้ใส่เนาะเบิด
บ่มีดอก
เอา ได้ยินข่าวว่าถูกผีหลอกนี่จริงไหมครับผม
นี่มันก้นก่อยอยู่
อ่ะ เป็นยังไงพี่
ไปก้นก่อยกับยายตุ่ม
เออ
ขุดก่อย
ไปขุดก่อย นี่ว่ายายตุ่มปะ เขาไปขุดก่อยแน่ว่าซั่น
อืม
ยายตุ่มว่าไป เจ้าย่านหยังเดี๋ยวนี้ ใส่พี่หลอกเขาว่าย่านดอก เขาอยู่แถวนี้เพิ่นว่ายายตุ่ม
เออ
มันไปก้นก่อยตุ้งตุ้งอยู่ เหม็นตึมโลด
เออ
เหม็น เหม็น เหม็นจนปวดหัวพอดี มื้อนั้น
แล้วไปท้าทายเพิ่นที่
เออ
ไปขุดกอยในป่าช้านี่แหละครับ
เออ อยู่ไกลๆ ปราสาท ไกลๆ เมรุนี่แหละ ยายตุ่มว่านั่น โอ้ย ข้อยก็เจอคือกัน ข้อยบ่เคยพ้อดีจังซี่ว่าซั่น ไปไปไปหนียายตุ่มซั่นดอก บ่เอาแล้วซั่นดอก เพิ่นแพงก็บ่ต้องเอาของเพิ่นแล้วซั่นดอก
ข้างวัด
ข้างเมรุนั่นน่ะ ยายบ้านเฮานี่
โอ้
ว่าสิก้นก่อยกับยายตุ่ม ยายตุ่มว่า ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกสิว่าซั่น โดนอีหลีที่เฮานี่เนาะว่าซั่น ไปซ่อนกันหนี
ครับ
แล้วบ่ได้วันก่อย
โอ้
ผีหลอก
ผีหลอก ผีหลอกกลางเว็น
ครับ
ตอนเว็นดิ ยามเว็นมันยามแลงดิ แต่เช้ามีคน
ครับ
เพราะว่ามีคนฝังกันอยู่หั่น
โอ้
ตายใหม่ๆ นะฝังไว้หั่น
ครับ
เอ้า ฝังบ่ค่ะ
ฝังไว้ ฝังใส่เบ้าไว้ข้างเมรุนั่นล่ะ ใส่ท่อไว้ ขาวอกโลกอีนั่น
อืม
บ่เห็นบ่
แกเป็นอะไรตาย
รถชนตาย
อ๋อ
มาจากไสล่ะ ระยองมาใส่ไปเลี้ยงกุ้ง
โอ้
แล้วบ้านคนตายนอนอยู่หั่นล่ะ เลยชวนยายตุ่มไป
เออ
ยายตุ่มจะไปเป็นหมู่ข่อยแน่ว่าซั่น เจ้าสิย้านหยังยายตุ่มว่า ไปฮอดกับเมิด ท่านได้กลอีหยังตะเหม็นตึมขึ้นมา ว่ากันหนี ยังบ่ได้ฮอดก้อย
เพิ่นบ่นำเข้าฝันบ่
แสดงว่าเขามาทักทายเนาะ
บ่ได้เข้าฝัน
เขามาทักทายพี่หนิงแล้วนั่นนะครับ
เพิ่นบ่เข้าฝันบ่กลางคืนมา
บ่ บ่ฝัน บ่ได้นอน
<laughs> เอา ทำไมถึงไม่ได้นอน
หยังบ่ได้นอนย้าน
นอนบ่ได้ นอนซื่อๆ นอนบ่ฝัน
โอ้ แต่ก็ได้ยินข่าวมาว่า มาหาของป่าทีไรนี่โดนหลอกเป็นประจำนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ได้โชคลาภตลอดนะครับผม
คันแฟนบ่ฝันบ่คือฝันแม่นแม่นอยู่
บ่ เดี๋ยวนี้บ่ฝันจักเทื่อ
บ่ ตะกี้เราฝันเป๊ะเป็นเป๊ะเลย
เดี๋ยวนี้บ่ฝัน บ่ได้เงิน
ครับ ตาตุ้ยกับตุ้มก็เห็นอยู่ตรงนั้นแหละครับผมวันนั้นน่ะ ครับ ที่ว่าเป็นชุดสีขาวลอยอยู่นั่นนะครับ ตรงเบ้า ตรงที่พี่หนิงไปหาก้อยนั่นแหละครับผม
ไปแน่ค่ำๆ ซ้ำนี่ ไปทำคลิปเลย
เจ้หนิงมักตัวใดงวดนี้
เอาไว้ว่ามักตัวใดมัก 63
โอ้ พี่หนิงชอบ 63 ตัวเดียวนี่แหละครับ
ตัวนี้ล่ะ ข้อยไปเห็นอยู่กกไม้ 63 นี่แหละ
บอก
คือมักซื่อๆ บ่ค่ะ หรือจังได๋
คิดมักซื่อๆ อยากซื้อ ห้ามถืก
โอ้
ไปมื้อเช้านี่ไปวัดว่าสิซื้อไว้อยู่ดิ เพิ่นแม่ปองอย่าซื้อเอาให้ข่อยนี่ได้อย่างละตัว
ครับ
อย่าฟ้าวมาบอกตอนนี้มันสิลืม
ไปดึงลอตเตอรี่ไว้อยู่สองใบ 63 ไปเห็นอยู่กกไม้วัดเก่าแหม บ่ปากเลย
63
เป๊ะๆ เลยตรงกันเลย
เลขมันน่านั่นเนาะ เลขงามอยู่เด้เนาะ
งาม คิดมักเลยเห็นบ่งวดนี้
นี่คือว่าแล้วว่าสิซื้อไว้อยู่ ซื้อตัวนี้บ่วะ
ว่าห้องอิ่มอิ่มเลย
อืม
6336
ให้ไปตอนนี้คือไม่ไปแล้วใช่ไหมครับตรงนั้น
ค่ำแล้วบ่ไป ค่ำแล้วบ่ไป แต่ยังเว้นไปอยู่
โอ้ แต่ว่าต้องมีเพื่อนไปใช่ไหมครับ
เมื่อนั้นก็ไปซองอยู่นี่ก็บ่กล้าขึ้นไป เห็นเขี้ยกวยอยู่ดิ ซองหน้าซองหลังบ่มีผู้พาไป
มันอยู่ในป่าช้าโลดบ่ เครือก้อย
เออ มันอยู่ริมๆ ปราสาทนั่นล่ะ อยู่รอยเมรุนั่นล่ะ
โอ้ ที่นี่ไปติดป่าช้า
ที่ติดปราสาท
โอ้
มาเลี้ยงงัว คอยมีแต่ซองเลยล่ะ บ่ตาบ่กล้าขึ้นไป บ่มีผู้พามา แต่ว่าหน่อไม้น่ะไปเอาอยู่ละ
ค่ะ
ก็ยองยองยองไป
เอา
หน้าเราติดกันกับที่เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์เห็นหมองละวาอยู่
เออ เออ
มันเป็นแสงแดงๆมือนะข่อยเห็น ลอยอยู่ปุ่มไม้อันป่าหน้าเจ้าเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ทางป่าจาก
อืม อืม
เป็นแสงแดงลอยขึ้นคือจังดวงอาทิตย์ เลยย่างออกมาหน้าบ้านเลยไปจอบเบิ่ง
อืม
แสงมันดีลงดีลงระดับไปโลดแหม่ว่าแม่นดวงอาทิตย์
โอ้
อืม
อันวงง่ายนึงเด้
อืม
มองเกมนี้ว่าน่ะ
ครับ
เลขชัด
เจ้หนิงเลยกลัวเลย
อืมขับม่านบ่ไปเนี่ยเห็นบ่มื้อนั้นไป
อืม
กับแก่ กับแก่กับแก่กับแก่
อ่ะ เป็นยังไงครับ
อืม
มันร้อง
ห้องในป่าช้าบ่
ห้องอยู่ภาษาว่ากับแก่กับแก่แต่แห่
แล้วก็
ยังไงมันเป็นยังไงนะฮะ
มันห้อง
มันร้องยังไงครับผม
มันห้องกับแก่ตัวที่แรกมันว่ากับแก่
อ่า
กับแก่ตัวที่สองมันก็กับแก่แต่ว่ามันบัดสุดท้ายมันว่าแห่มันกล
โอ้เจอดูได้นี่
ที่เมนเหรอครับ
นั่นล่ะว่าเม่มนั่นล่ะ
เออ
หยอกได้เจ้หนิงอายุจักปี้ล่ะคะนี่
โอ
50 ปีนี่
โอ
50แม่นสิมาอายุเจ้าบ่
้
จักแล้ว
ใช่อยู่ครับเนาะ
คืออันลายหยอกดีแท้เออ
เจอแต่ผีเออ
อืม
แล้วที่ก็ติดเมนพอดี
เออ
<laughs> ครบสูตรเลย
คือเห็น เด็กเพิ่นสิเข้าบ่จักพี่น้องอายุ 50นะคะแต่ว่าเด็กมากนี่มักซื่อๆนี่6336
ครับ ครับ
อืม
ชอบส่วนตัวเนาะค่ะ
อืม
กับแฟนเพิ่นนี่ จะฝันแม่นเด้นะกรุงเนาะ เพิ่นจะฝันคิวคันเพิ่นบอกนี่ออกเลยเห็นบ่ค่ะตะกี้
โอ้ยฝันแม่นอยู่แล้วตัวคงตะกี้เดี๋ยวนี้บ่ฝันจักเที่ย
โอ้คันฝันนี่คือออก
นอน
คันฝันมาบอกนี่เด้อเจ้หนิงเราอยากเราบ่กล้าออกกล้อง
บ่ฝันนี่
ครับเขินไงเขิน
อืม
<laughs> แล้วถ้าออกทีไรนี่เข้าเป๊ะๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้หนิงเนาะ อืม นานๆจะเจอกันทีนะครับผมเนาะ
โอ้ย
ไม่เจอกันสักที
พอๆกันง่ายเด้อนี่หน้าเพิ่นพี่น้องอยู่ตรงข้ามบ้านเลย
ครับ
ข้างหลังเป็นป่าช้า
อืม ครับ
คนเจอกันบ่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหมองติดเขตติดต่อนี่หมองเขาเอื้อนว่าอิหยังก่อเบ้าบ่
เบาเบา
หมองเขาเก็บเบ้าเขาสิเก็บแบบว่าคน ตายโหงสิบ่เจ๊
มันไต่หงไต่หงมากมันบ่ฝังเอาใส่เบ้าท่อไว้ใส่ท่อไว้
เขา จังเอาไปนอนไว้
อ่า
เฮ็ดจังไดบัดยามนั้นจังขุดออกมาฝังบ่
อืม
มี3 ปีเพิ่นก็เขาจะออกมาทำบุญเนาะ
โอ
ออกมาจังค่อยออกมาทำบุญ
้ แต่ไปทุกทีไม่เคยเหม็นใช่ไหมครับเจ้หนิง
บ่
ชวนตุ้มไปด้วยนะ
ไปวันนั้นเหม็นเลยเหม็นตุ้มมาเลย
อืม ไปกับยายตุ่มเนี่ยว่าซะยายตุ่มไป
โอ้ ครับ
อืม
รีบกลับเลย
โอ้ยว่าเอาฮอดปล่อยเพิ่นแล้ว มันเหม็นคักละ
โอ้
อืม
ไปไปไปยายตุ่มมาเอาละสนอกเพิ่นแพงเฮาก็ว่าเอาละเมียเนี่ย ยายตุ่มโอ้เจนเจนได้นะเฮา
ค่ะประสบการณ์
แต่เห็นกอยแล้ว
ถามยายตุ่มเด้อ
ครับ
เดี๋ยวยายตุ่มมา
อ
อืมื
ม
เหม็น
หลอนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ยายตุ่มว่าก็บ่เคยพ้อจักเที่ยข่อย
เฮียนเราตรงข้ามเบ้าเลย
ยายตุ่ม
ครับ เราเห็นยืนอยู่ข้างฮั้ว ผีเปรตเนาะ เห็นทั้งผัวทั้งเมียยืนอยู่ข้างฮั้วเลย
ตุ่มมาบอก
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้หนิงนะครับผม อุ้ย นานๆ ได้เจอกันทีนะครับ แต่ถ้าบอกนี่เป๊ะเลยนะครับผม คือที่ของเจ้หนิงเนี่ยอยู่ติดป่าช้านะครับผม อยู่ติดป่าช้า แล้วก็จะเจอเหตุการณ์แปลกๆ เป็นประจำนะครับ ส่วนแนวทางตัวเลขนั้นมาจากไหน คืออายุของเจ้หนิงนะครับ อายุแล้วก็ตัวเลขที่ชอบคือ 63 นะครับผม 6336 นะฮะ ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ